ออกไปไม่ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีหลาน้อยมาฮอดแล้วครับพี่น้อง เป็นไงแล้วครับ เมื่อยรถบ่ครับผม
บ่เมื่อยครับบ่ได้เป็นผู้ขับ
เอา
แต่นาง
<laughs> บ่เมื่อยว่าบ่ได้เป็น
วันนี้เขาเรียนที่ไสเนี่ยนครพนมบอก
วันนี้เล่นอยู่นครพนมครับ
เอ๊ะวัดนี้คุ้นๆเหมือนพี่เคยมาเลย
อันนี้วัดอย่าง
โน้แบบนี้ได้ไหม
วัดอะไรอะไรรามนี่แหละ
ครับผม
สวัสดีพี่ยุค่ะ จะก็เปิดเพลงนี่อย่างดอก <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอ้ปวดหัว น่ารักจังเมื่อนี้น้องไปเรียนมาจ้า <coughs> สวัสดีป้าอ้อยจ้า หลานเลิกเรียนและจ้าเลิกเรียนแล้วก็เลยมางานต่อค่ะ อันนี้ป้าอ้อยจ๋าอยากไปเมืองอาอายมากค่ะมา ขอบคุณที่ไลฟ์ให้ดูจ้า เก่งมากลูกทั้งเรียนทั้งรำ ตอนนี้ขณะนี้กำลังเรียนศิลปะนะคะพ่อลูกเรียนศิลปะกันค่ะ มีความเปิดหนังมีความเปิดดูด้วยนะคะ พ่อจานี่บ่พลาดเลยลูกบ่ได้เมืองมึงพอเปิดโทรศัพท์มึงค่ะ <laughs> สวัสดีย่าอ้อยค่ะคิดถึงย่าคือกัน